สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาพบกับรายการชัวร์แน่หรือแชร์มั่วอีกแล้วนะครับกับผมรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับหรืออาจารย์เจตนะครับเราจะสามารถพบหากันเรื่อยๆนะครับจากรายการที่จัดกันอยู่เนี่ยครับผ่านทางที่คลื่นวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์นะครับหรือติดตามที่เพจ Facebook ของผมก็ได้ครับชื่อเพจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง by อาจารย์เจตนะครับเราจะพยายามจะหาเนื้อหาสาระทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายเรื่องราวต่างๆที่เป็นที่สงสัยกันในสังคมว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องมั่วนะครับอย่างวันนี้ครับเขาก็บอกว่า เนี่ยครับหลายท่านคงจะชอบกินทุเรียนนะเพราะว่าทุเรียนก็เป็นผลไม้ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในไทยเหมือนกันแล้วก็มีการพูดถึงน้ำยาเร่งสุกทุเรียนครับเขามีการแชร์กันว่าห้ามกินทุเรียนที่ป้ายน้ำยาเร่งสุกเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง หรือเรื่องมั่วครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องมั่วนะครับแม้ว่าจะฟังดูน่ากลัวก็ตามนะครับเอ๊ะจริงๆแล้วทุเรียนหรือว่าผลไม้หลายๆอย่างเนี่ยปกติเราก็ต้องกินตอนสุกใช่ไหมครับนะโดยเฉพาะทุเรียนนี่ก็ต้องรู้ว่ามันสุกประมาณไหนแน่นอนถ้ามันยังหำๆแบบอาจจะพอกินได้ก็มันอาจจะไม่อร่อยเท่าไหร่ต้องสุกกำลังดีแต่ถ้าสุกมากเกินไปก็ไม่ดีนี่ปัญหาคือบางทีเกษตรกรเนี่ยเขาต้องเก็บทุเรียนมาตอนที่มันยังไม่ได้สุกเต็มที่นะครับแล้วเขาก็ต้องมาทำการเร่งให้มันสุกมากขึ้นด้วยถ้าภาษาเมื่อก่อนเขาเรียกการบ่มครับแต่ฟังดูก็ไม่ได้น่ากลัวนะแต่พอใช้คำว่าเร่งสุกแล้วดูน่ากลัวนะครับสิ่งที่เห็นตอนนี้คือว่าเรามักจะเห็นภาพเรื่อยๆครับว่าตัวของทุเรียนที่ตัดมาแล้วเนี่ยครับและตรงก้านที่ยังเหลืออยู่เนี่ยเขามีเอาน้ำยาอะไรบางอย่างไปป้ายๆตามก้านนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยแหละน้ำยาเร่งสุกครับก็มีคนถามจากทางบ้านเหมือนกันว่าเนี่ยเห็นเห็นทุเรียนตามตลาดตอนนี้มีป้ายน้ำยาเร่งสุกเป็นเรื่องธรรมดาเลยน้ำยาพวกนี้อันตรายใช่มากใช่ไหมครับอาจารย์เห็นแบบว่าโอ้โหเห็นเขาแชร์กันว่าห้ามกินเลยนะอันตรายเลยนะเราจะไปหายังไงล่ะทุเรียนลูกไหนที่มันไม่มีการป้ายน้ำยาอย่างนี้ยังมีบ้างไหมครับ ก็บอกว่าจริงๆข่าวเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องค่อนข้างธรรมดามากในวงการเกษตรแต่ชาวบ้านเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นแล้วในอดีตเนี่ยก็เคยมีข่าวตอนนั้นก่อนหน้านี้นะครับเป็นข่าวที่อาจจะแชร์กันมาก่อนหน้านี้ของที่ประเทศเวียดนามครับเป็นรูปของขนุนนะครับแบบเดียวกันเลยนะครับมีการป้ายที่ขนุนแล้วก็บอกว่าตอนแรกก็ตกใจกันว่าเป็นสารเคมีอะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้นำเข้าขนุนเข้ามากินกันนะก็ยังตกใจแค่ประมาณนึงแต่ผมก็อธิบายตอนนั้นครับว่าพอไปเช็คในรายงานข่าวของเวียดนามเองเนี่ยครับเขาก็มีคำอธิบายในภาษาเวียดนามนั้นแล้วแปลกันเรียบร้อยก็คือเป็นสารเจ้าตัวที่ว่าน้ำยาเร่งสุกนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นน้ำยาเร่งสุกที่ว่าคืออะไรครับจริงๆมันเป็นชื่อของสารเคมีนะครับแล้วก็สารเคมีตัวนี้ชื่อทางการค้าเรียกว่าเอทิฟอนนะครับเอทิฟอนนะเอทิฟอนนี่ก็เป็นสารเคมีที่หาซื้อได้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็เอทิฟอนทำงานยังไงครับเอทิฟอนเนี่ยเขาบอกว่าชื่อมันเนี่ยคล้ายๆกับตัวของก๊าซตัวนึงชื่อว่าเอทิลีนครับนะเอทิฟอนเป็นสารที่สามารถจะปลดปล่อยก๊าซเอทิลีนออกมาได้นะครับและเอทิลีนเนี่ยแม้ว่าฟังดูเป็นก๊าซนะครับแต่ว่ามันมันเป็นหนึ่งในฮอร์โมนพืชธรรมชาติด้วยนะครับอาจจะเคยเรียนเรื่องฮอร์โมนพืชกันมาบ้างหลายๆชื่อนี่นะครับแต่เอทิลีนเนี่ยเป็นชื่อหนึ่งด้วยฉะนั้นก็เลยมีการนำเอามาใช้ครับในรูปของสารเคมีเพื่อเอามา ป้ายที่ขั้วของผลทุเรียนบ้างล่ะหรือว่าที่ผลไม้ชนิดอื่นขนุนอย่างที่ว่าเพื่อให้มันมีการสุกเร็วขึ้นนะครับ เอทิฟอนเนี่ยปกติจะเป็นอยู่ในรูปของสารอินทรีย์เคมีนะครับแล้วก็เป็นรูปของผลึกสีขาวๆครับแต่ว่าเอามาละลายน้ำใช้ได้นะครับตัวมันเองนี่ก็มีตั้งแต่เรื่องของการที่เร่งสุกอย่างที่ว่าแล้วก็ใช้กระตุ้นใช้ควบคุมการเจริญเติบโตของพืชได้นะครับเพราะมันเป็นฮอร์โมนพืชแบบหนึ่งครับนั้นจริงๆแล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายวิธีการนะครับการสุกโดยการที่เกิดจากเอทิลีนเนี่ยเป็นเรื่องตามธรรมชาติครับนะผลไม้มันสุกได้ตามธรรมชาติอยู่แล้วเมื่อก่อนจะเคยได้ยินว่าเอามะม่วงมาบ่มใช่ไหมครับเอามาห่อกระดาษแล้วก็มาไว้ด้วยกันนะก็คือทำให้ก๊าซที่มันออกมาเนี่ยมีการเก็บมากๆขึ้นนะครับอยู่ในกระดาษที่ห่อมากขึ้นมันก็เลยสุกขึ้นมากลไกพวกนี้เป็นกลไกทางสรีรวิทยาทางชีวเคมีของพืชแต่ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นสารพิษต่อร่างกายมนุษย์ครับมีการศึกษาวิจัยเอาไว้ด้วยครับอย่างเช่นที่ของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับนะของภาควิชาพืชสวนครับบอกว่าเคยทำการทดลองศึกษาว่ามันมีปริมาณพวกนี้อันตรายหรือเปล่าเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเวลาใช้พวกยาป้ายพวกนี้ครับป้ายไปที่ขั้วเนี่ยครับยามันจะไปอยู่นะครับตามที่เปลือกครับนะมันไปตามที่เปลือกแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการก๊าซเอทิลีนออกมาแล้วก็ทำให้เกิดการสุกขึ้นแต่ว่าไม่ได้ไปตกค้างอยู่ในเนื้อของทุเรียนหรือว่าในเมล็ดของทุเรียนครับฉะนั้นก็ไม่ได้จะเป็นอันตรายว่าถ้าเราไปกินนะครับ ทุเรียนที่ใช้การป้ายด้วยยาพวกนี้ครับแล้วจะอันตรายแต่แน่นอนครับพอพูดเรื่องนี้ปุ๊บก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะเลยว่ามันไม่อร่อยนะอาจารย์อะไรอย่างนี้ครับก็ก็เป็นไปได้ครับรสชาติของการสุกจากการบ่มนะครับที่มันไม่ได้ตามธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันครับบางคนก็อาจจะชอบบางคนก็ไม่ชอบเรื่องของความหวานก็อาจจะแตกต่างกันไปเรื่องของกลิ่นนะครับของตัวทุเรียนที่ออกมาก็อาจจะแตกต่างกันไปด้วยนะครับนะอย่างไรก็ตามครับมันเป็นสารเคมีใช่ไหมครับฉะนั้นกรณีที่เราเป็นผู้บริโภคนี่ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเกิดเป็นเกษตรกรเนี่ยถ้าเกิดเขาไปใช้ไม่ค่อยถูกต้องเช่น มีการรับเข้าไปเป็นปริมาณมากนะสัมผัสดวงโดนผิวหนังหรือโดนตาก็จะเกิดอาการแสบระคายเคืองได้หรือถ้าเผลอกินเข้าไปนะครับก็อาจจะอันตรายได้นะครับอาจจะอาเจียนออกมาทำให้เอนไซม์ในร่างกายบางอย่างทำงานผิดปกติไปแล้วก็ถึงการอันตรายร้ายแรงได้นะครับแต่คงไม่ใช่พวกเราทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นครับที่มีการแชร์กันอยู่ว่านะครับว่าพวกทุเรียนนะครับพวกผลไม้ที่มีการป้ายสารเร่งสุกเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อชีวิตห้ามกินเรื่องนี้เป็นเรื่องมั่วครับ